เดี๋ยวนี้มันก็หงอยู่
จ้ะเอา อึ๊บ ทำผม5 นาที <laughs> ทำผม5 นาที
ยอดเยี่ยมนะพี่นะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมทำผม5 นาที
ผมก็พากันงอกจากคนแถว
ผมเหนียวคักบ่เหนียวคักบ่
ผมเหนียวแห้งดีแห้งเหนียวแห้ง
อ่ะเขาลบตัวพี่ลบซื้อๆบ่ยอมซื้อหมดนี่
เพราะว่า
ดีแต่บ่ยอม
สารเคมีบ่เข้าใส่ร่างกายเป็นน้ำแนว
สิได้อันสระมือ หลังจากที่อันไปรับแล้วก็สิไปสระเลยเห็นไหม
แต่ว่าแขวนี่บ่ได้ถอน
โอ้ยอย่าเฝ้าสาแม่เราเนาะให้มันสวยจักมือก่อน
เนี่ย แขวหนูบ่แขวหนูบ่เน้นแขวหนูงามกว่าหมู่
แขวก็ดี เด้
อีนี่แขวห่างทั้งใต้แต่ว่าบ่ร้อน
ห้างก็ดีอยู่บ่ร้อน
บ่ร้อนเป็นน้ำแนวค่ะ
เออแนวแขวดี
เป็นน้ำแนวนะคะแค่ไม่โผล่นะคะ
แนวผมบนหอก เราเส้นผมทอกันเรียบเลย ผมก็บนกับเส้นเรียบๆคือกัน
เขาก็ไทยแต่เขาก็ได้เพราะว่าแต่งตัวเลยบ่เห็นนักศึกษา อันติดตัวพ่อเขาเนี่ยล่ะ พ่อมัน
ไปแบบ
โอ้
เรื่องรับปริญญาก็สวยๆได้แน่เนาะ
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ จ้า คน81 ปีแข็งแรงแข็งแรงค่ะ
เดี๋ยวเขาสิเอิ้นมา
พระตัดฟืนสบาย
ตัดฟืนเฮ็ดอิหยังสบายเบิดทุกอย่าง
งามหิวผ้าได้บ่แม่นว่านั่นเฮ็ดได้อีหลี
อืม
พาฟืนเฮ็ด ตัดต้นบักม่วงนี่หัวอย่างหัวก็
อีหลาเฮ็ดบ่
ถ้าบ่มีมดแดงก็ตัดบ่ได้นี่ได้จ้างบ่นั่นเลย
เอาอีพี่นี่เด้อนี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ พี่จ้าอย่านึกรังเกียจเลยนะ นี่เด้อนะ
กันมาแล้วม่วนๆตัว
นี่นะ นะคะคุณพี่ขานี่สามคนหนูนะ
จ้า
ค่ะ
คะ
อัน
ขอบคุณค่ะ
ค่าเฮ็ดถูกมาก
ยังกะซะ
บ่เอาแพงบ่เอาแพง
40 บาท
เอาพอได้มีหมู่เว้า
เออกะซะ นี่ให้อีพีคือเราบ่ได้ว่าเรานี่จ้ะ
บ่มีหมู่
เก่งเก่งเราเฮ็ดดีดี
ที่หนึ่ง ยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก ขึ้นค่ะ
ถ้ามีเสร็จแล้วอยู่ตัว
โอเค
ถ้าสมมุติว่ากันกินกาแฟ
โอ้ไม่เรียกเนี่ย
ชามีหรือเปล่าลูก
เขาเอาอันนี้ใส่น้ำบ่ยาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมีกล้วยมีน้ำ
บ่ยายเขาเอานี่ใส่น้ำบ่บ่ดอกเนาะ
ข้างในรถ สบายค่ะบ้านพี่เองก็อยู่
บ่ยาย
อันเดียวกัน
ขอนแก่น
อืม
อันนั้นบ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่เนาะ
ถอดแว่นออกล่ะหวีผมให้แมสกันออก หวีมันสิพอ
เออมันก็ผู้ดีกว่าเก่าอยู่ดอกอีปู นักนี่เป็นพยาบาลอยู่อุดรเกษียณแล้ว
ค่ะ
ที่ได้ข้าราชการเกษียณแล้วน้องแต่ยังว่าอยู่อ่ะ
เลี้ยงลูกจังไดก็คนที่คนได้เป็นนายเงินเป็นยายสอน
ลูกไม่ใช่สอนโอเค
เรียนนอกแต่เล่าตลอดเวลาไม่ยายสอนโอเค
เออโอเค
ผู้ใดก็ยังโอเคไม่ยายสอนเด้อคันโอเคเราบ่ได้ไป
เออ ไม่ใช่ผ่านว่าเอ้ยลูกนัก12หน่อยนึงอีนี่เข้าไป ไปเรียนพยาบาลอยู่นครปฐมกับพี่เขยกับมีเงินฝากอยู่ธนาคารออมสินงวดสุดท้าย
อยู่บ่แม่นนครปฐมอยู่นครสวรรค์ อืม
เอาสูไปเอาให้เบิด
เรียนพยาบาลอยู่นครสวรรค์
เบิดธนาคารฝากไว้นอก บ้านนี้อื่นบักอื่นมาได้บัดนี้เนี่ย
ดีตัวตุเจ้าหาอยู่ครบเบิ
เรียนไปหายืมคนอีกมันหลายเนาะพี่
ดทุกคนก็มาดีค่ะ
ไม่ใช่ผ่านว้าลูกนัก 12เอ้ย
ดีตัวต้องมาหลายแท้
คือฮอดเราอยู่แต่จังหัวแม่นเราว่าปานนี้บัดนี้สิบ่เครียดแล้วเราเฮ็ดแค่นี้สิหัวหั่นแหม
ตายนี่จากกันแล้วจะค่อยนั่น
ตายเพราะรอพร้อม เอ๊ะ ต้นซา เอา บ่หัวของ
แม่นเด้อนั่งเลานั่นอยากหัวพวกเขาเขาพากัน
ว่าอยากลูกนะ 12เจ้า
มักม่วน
พูดน่ะแถวมีเล่มเดียวมายิ้มใส่กูพนาสู
เขาพากันมักม่วน
แขวห่างแขวห่าง
บอกรู้ว่ากับน้อง แม่นแถวเล่มเดียว เนี่ย
เขาอยากหัวแล้วนั่งเบิ่งแล้วเบิ่งอยู่แล้วน้ำตาอยากหัว
แถวดู นั่น
แล้วก็พากันฟ้อนออกไปฟ้อนเป็น
แถวดีจัง
แต่น้อยก็พากันฟ้อนออกไปเป็นหลายเป็นหลายไปตัวขึ้นรถตัวกันฟ้อนออกไป
อืม
ม่วนหลาย สมัยได้กี้กันพากันไปนั่งรอหมอลำมันหลายหลายเนาะ เล่นหมอลำเลียงแหมอยู่เล่า
เออแต่เราม่วนม่วนแบบธรรมชาติได้เนาะแต่กี้เนาะ
จ้าเล่นหมอลำเลียงอยู่เล่าได้ย้ายแต่เกี่ย พี่ก็เป็นผู้ลำน้องก็เป็นผู้นั่งเบิ่งมันไหลบ่หลายก็พากันตบมือกันตัว
ซุมนี่สิเป็นคนมักลำแล้วมักฟ้อน
แล้วก็ฟ้อนออกไปหน้าบ้านแล้วก็
ม่วนตัว
นี่
ฟ้อนเข้ามา
ปะ
แต่ว่ายัง
นี่แถวหนู เขามาหนูบ่ปวดแถวบ้านนี้หนูปวดได้อายุ30หนูสอนได้น้อยหนูปวด
แต่กันว่า ผู้ใดมาเป็นไผเป็นเขยก็พากันได้หัวหมดจักว่าอิหยังเขาบ่เคยพ้อในบ้านเขาบ่เคยพ้อ
แม่ มันบ่แม่นแถวเขา
ซุมเป็นลูกไผ่ลูกเขยนี่
เข้าหัว
หลานไผ่หลานเขยหลานเขยคือกัน
เออ
แม่กิน
เขาสิมีความสุขเพราะว่าบ่เคยพาบ่เคย
เขาก็เลยเขามีความสุขเขาได้หัวนำ
เขาบ่เคยม่วนว่าติ
นั่นไผ เขาบ่เคยม่วน
เขาบ่
เขา
อยู่บ้าน
เคยม่วน
มาเห็น
เขาก็บ่
ครอบครัวเขา
เขาม่วนเขา
เคยม่วน
เป็นแบบเครียดแหมครอบครัวเขาเครียดของเจ้าของจักว่ามันจั่งใดจั่งใดหัวไว้อย่างเดียว
ม่วนเตะกันนะเขามีความสุข
บ่พากันเคยบ่พากันเครียดจัก
กับฟ้อน
โอ้กัน
เทื่อ
ที่อยากจะแค่ว่าที่มีแต่ม่วนมันหลายคนเนาะ
มีแต่ม่วน
แถวไว้ค้างว่า
จ้ะ
หลายคนเลยม่วน
มีแต่ฟ้อนมีแต่ฟ้อน
บ่ค้างว่า
มีแต่ฟ้อนใส่เออยามผู้ใดเป็นหยังมาจั่งซี้เอ้า หัว เคยเป็นแต่ละสูบัดว่า
แค่กับผมตกใส่ยอมค่ะ
โอ๊ยบัดนี้
แถวใส่เฮ็ดขาไปหลังหนูชนะหมู่แต่ว่าหน้าหนูเหี่ยวอยู่สร้างแม่มันหนูบ่ได้เฮ็ด
เสียใจนำกันคราวหนึ่งก็ฟ้อนบัดนี้เอา จักคราวก่อนบัดว่า
บานนี้ หลานน่ะเป็นแพทย์เสริมสวยโดยเฉพาะเลยเป็นแพทย์หญิงเลยเขาบอกว่า
เขาเอิ้นว่าเป็นแพทย์ความงาม
สิเฮ็ดหน้าให้
แพทย์ความงามแพทย์เสริมความ
เป็น
ถึงเขา
งาม
แพทย์ความงาม
บ่ พ่อกูเหี่ยวหน้ากูเป็นมันบ่เข้ากันกูอยากอายคนว่า พออีแก้วก็หัวขวานพวกหนู ลูกนะ12แกบ่เคยเห็นติ นี่คนที่หนึ่งพี่น้องเก้าคน ผัวเป็นลูกโทษเจ้าเข้าใจบ่
มันพ่อเป็นลูกโทษ
จ้าเป็นลูกทุน
รู้อันว่าแม่นสิ90หรือเนี่ยกูเงือดไหลเนี่ย
นี่นะยาย
เนี่ยพ่อตาเนี่ย
แล้วมาแข็งแรงแท้
91แล้ว
91แล้วตัวยายแล้วมาหูดีแท้แล้วมาตาดีแท้
91แล้วแข็งแรงแข็งแรงโอ้ยจั่งแม่นเนาะ
หัวล้วนตัวกันมาสิ มีผู้เฒ่าก็กูก็ดีใจอยู่แตะกี้คันเขาไปในกลุ่มเนี่ยกูเฒ่าก็หมู่
<laughs> มันคือกีฬาแต่เว้ยตัวนี้เท่าคนมั่วตัว
มาฮอดนี่ สองคนเนี่ยเฒ่าก็กูก็ดีใจกูเฮ็ดเป็นเด็กน้อยก็ได้ แล้วก็หัวขวน โอ้ยอีนักนี่เราก็ว่า รู้จังสั่นจังสี่แล้วเป็นกันเองถือเป็นอ้ายเป็น พี่แม่แต่ใด ลูกเราเป็นลูกศิษย์เบิดเป็นนายทหารเป็นนายตำรวจ
นี่
เออ
เก่งเก่ง
ว่าไงกับพ่อเงินเขากฐินน้ำเฮาเออ่
นี
นายตำรวจจ้ะ
อ่าโถ
อาหารบ่มาเป็นปีแล้วกว่าปีแล้วนะไอ้ใหญ่บ่มา
มาสิก็ด
บ่แม่นยศนายพลนายพันหมดแล้วติบ่แม่นยศนายพลนายพันหมดแล้วติ
ีว่าสั่น ไม่ได้แต่ว่าลูกสาวใหญ่เราเป็นอุบัติเหตุตายคือกู ลูกชายใหญ่กูอุบัติเหตุคือกันเนาะเราอุบัติเหตุตาย แต่ว่าอัน หลานชายใหญ่เราก็นี่ล่ะนี่ อันกลับมาจากภาคใต้มาขายของเขาก็หาอยู่หากินเก่งหลาย
ของเพิ่นก็ทำงานธนาคารตัวเพิ่น
โตโต้เก่งหลาย
อันนี้เมียเพิ่นก็จบปริญญาคือกันนั่นล่ะแต่ว่าหนังบ่เฮ็ดงาน
เออ
ขายจั่งซี้มันผัดส่ง
เอาเขาก็
เขาเมื่อยที่ทำงาน
เต็มประเทศไทยอยู่พี่เอ้ยเขาขายน่ะ
ธุรกิจส่วนตัวนั่นล่ะมันดีอือ
จบมหาวิทยาลัยขอนแก่นกูหนูเห็นไปขายก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่แล้วแต่ไผแต่มันดอก
ไปละ อันนี้ก็คือกัน
มันโอกาสพอดีเขาไป
เพราะว่าเขามีอาชีพของเขาอยู่แหม
เขาจบนิเทศศาสตร์เนี่ยลูกสะใภ้
เขาท่านได้เรียนแล้วแต่ว่าเขาก็ได้เรียน
แต่นี่หลานเนี่ยลูกชาย
จ้ามันมีคือว่า
ลูก
หั้นเราสิให้คนอื่นเฮ็ดบางครั้งเราได้เงินหลายกว่าเราทำงานเอง
เขามา จะเอาให้ออกแล้วได้ไอ้โม่น ให้ออกแล้วอีกกระเทย
ตามนี้
มันแบบว่าจั่งใดล่ะขี้คร้านเฮ็ดน้ำมันแหมมันบ่ค่อยไป
ห้องน้ำแม่ห้องน้ำก็อยู่ในนี่แหละก็ออกไป
นี่
ไปโลดเด้อไปโลดเด้อ
ไปรวดเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ไปหาเขามันย่างไปหาเขาได้
หลานสาวอาบน้ำบ่ทันได้ล้างอันห้องน้ำจากส่งมือจักหน่อยหลานสาวเพิ่นอาบแล้วเพิ่น
ก็เป็นประโยชน์จ้า
สาผมยาต้องได้ไปล้างทีหลังมันเมินคันมันบ่ไปล้าง
ไม่ใช่แก้วหัวขวน
เขาสาหัวใส่
อีนั้นมันไปว่า
ระวังเมินคันเพิ่นเข้าห้องน้ำยาต้องได้ไปล้างเพิ่นบ่อาบห้องน้ำ
เราเอาอันนี้เสียบอยู่เดะเนาะเนาะ
ค่ะ บ่เสียบก็ได้มันเป็นช่อล่ะ
มันติเป็นเจ้าแล้วติ
เนาะผู้บน มาเบิ่งดูเจ้าว่างามบ่บ่ต้องเสียบบ่ต้องเสียบให้พีชเนาะ
ไปบอกพี่
บ่ต้องเสียบให้พีชเนาะมันงามบ่
มันก็งามแล้วแต่มึงวางไหนมึงสิได้ใส่ว่าซั่นล่ะ
เสียบบ่
แล้วแต่บ่เสียบก็ได้ถ้าเลาว่าดีแล้ว
มันก็งามอีหลี
แต่ถ้าเสียบแล้วมันสิอยู่ในลักษณะใดบุเนาะ
เออเขียบมันก็งามอยู่
บ่เสียบ
แล้วแต่มันก็เข้ากับมึงเพราะว่ามึงเป็นคนขาวโอ้มันก็คือของปลอมอยู่อันนี้คือ
มันบ่มีหม้องเสียบติล่ะ
อันนี้มันของ
ของจริง
เออ
จริง
ของ
ของจริง
สวย
จริงดี
ของ
กว่า
กว่า
จริง
ไว้
เออ
ของจริงกว่า
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นคันดูดีจั่งใดมึงจั่งค่อยเติมมันเติมได้อยู่แหมล่ะ
แม่นๆๆ
เออเฮาไปเฮ็ดอยู่เรือนเฮาขอนแก่นพู้นล่ะ
แต่ว่าถ้าเติมตอนนี้มันก็มันคนละสีเนาะ
พ่วงว่าซั่นเรือนอยู่ขอนแก่นก็ได้แล้วแต่ไผสิเรียกอยู่ไส
มันคนละสีบ่
เออ
จ้ะมันคนละสีมันคนละสี
ผมดำอยู่เด้นอนเห็นว่าฉันก็ได้
ดำก็ยังมาพากันผมงามงาม
แม่นผมมันดำอยู่บ่ได้ย้อมจักเที่ย
เออคือกันเบิด
บ่ได้ย้อมจักเที่ยพี่
เออคือดีนะ
อืมแป๊บเดียวเท่านั้นเขาเพิ่นสั่นปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเลย
ลูกแม่นี่ หนึ่งแขวสองผมบ่ขายหน้า
เออผิวพรรณก็ดีพากันแต่งหน้าตาแต่งตึงเด้ คนสำบายใจเนาะ
นี่ล่ะ เอออันนี้ดังอิหยังบ่ได้เฮ็ดได้หยังมันได้พอ
มีความสุขกายสุขใจ
จ้า
เอากันเถอะ นั่น
อันนี้ผิวขาวมาเองแต่น้อยอีเนี่ย
อ่า เพราะว่าเจ้าสิทำก็มูรู้สึก
<laughs> บ่อีหนึ่งอีผู้ตู
เนี่ย ผู้ตูปรากฏว่า
วิไลวันน่ะจะค้ำกว่าหนูหน่อยนึงแต่มัน
คุณตาอยู่เด้ ผู้นั้นอยากชิมตาอยู่
แต่ว่า คนที่เจ็ดนั่นค้ำ หนูก็ดีขึ้นมาอยู่อีนี่ก็สูสีกับหนูเนี่ยผิวน่ะ
แต่ว่าผู้บ่นบ่รู้จักเราบ่เคยนุ่งเสื้อแขนสั้นเรานุ่งแต่แขนยาว ส่วนมาก
<chuckles>
เอาก็ผู้ดีขึ้นปานนั้นเดียมบ่ได้เฮ็ดเนาะเนี่ยผมหานาทีเห็นบ่
ผม5 นาที <chuckles>
อร่อยแล้วค่ะ
เออ
เอาอันนี้เอาขาว
ผม 5 นาทีเออเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืม อันนั้นไปเลย เอาขาว